สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือ Deck Profile แจ็คไนฟ์ฟูลวิงของผมเองครับ และนี่คือ buddy ใบใหม่ของเรา แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานมากแล้วก็ตามนะครับ ที่เราไม่ได้ลง deck profile เลย แต่ deck แจ็คเนี่ยผมมองว่าตอนนี้มันก็ยังไปสุดได้แค่นี้แหละนะ ในระหว่างที่เรารอของใหม่ครับ เพราะฉะนั้นแรกเริ่มสำหรับ deck นี้ก็คงจะต้องเป็นการหาแจ็คที่เหมาะกับ deck นี้จากแจ็คที่มากมาย อ๋อ มีอีกใบนะครับ ใบแรกครับ buddy ของเราแจ็คฟูวิงใส่ไปเลย 4 ใบของดีมากๆครับใบนี้ที่มาพร้อมกับ skill เนี่ย โดดแจ็คจากมือลงมาทับ หรือเราเรียกเล่นๆกันว่า JEVO ก็ได้นะ ต่อไปครับเป็นแจ็คไนท์ Overkill ที่มี skill Overturn ใส่ไปเลยครับ 4 ใบเหมือนกันสำหรับใบนี้เนาะและที่ขาดไม่ได้นะ กับแจ็คไนท์โนวาครับ เพราะนี่คือตัวหลักสำหรับการเล่นด้วยความสามารถนะครับที่ครบครันอย่างการตีถึง 3 รอบ counter attack move แล้วก็มี soul guard แถมช่วยปั๊ม soul ของเราให้หนาเป็นตึกได้อีก โอ้โห เก่งจริงๆ แล้วก็แจ็คไนท์แอสเตอร์ครับ ที่อยู่ในภาคฮันเดดนะสำหรับช่วยในเกมรับของเรา เดี๋ยวนี้คิดว่าน่าจะหาง่ายขึ้นแล้วนะ เห็นช่วงหลังก็ดีลงพวกกล่อง 49 59 ไม่น่าหายากแล้วล่ะ ต่อไปครับ เป็น monster ไม้ตายที่ผมกลับมาใส่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราเอาออกไปเนี่ย เพราะว่าครั้งนี้ครับแจ็คบัตเทิลไลเซอร์จะเป็นตัว combo ในการหาของได้หลากหลายมากกับดราก้อนอาร์มใบสำคัญของเราหรือคือเจ้าแจ็คเจโฮเดอร์นั่นเอง ที่พอถูกเข้า soul แล้วเนี่ยจะหยิบอะไรก็ได้นะครับจาก soul ขึ้นมือ ซึ่งมันช่วยให้เราเนี่ยที่ตอนที่เราบังเอิญนะเอาการ์ดดีๆที่ไม่ใช่ดราก้อนอาร์มใส่ไปใน soul จาก skill อะไรก็ตามนะครับ เอ๊ะหรือตั้งใจเอาการ์ดบางใบแอบไปใส่ไว้ใน soul มาเล่นก็ได้นะ จากนี้ครับจะเป็นอภิมหาดราก้อนอาร์มที่มีความสามารถหลากหลายผสมปนเปกันไป ตรงนี้เนี่ยผมว่าให้อิสระตามใจคนเล่นเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าโครง deck อะครับแจ็คเนี่ยมันจะจัดอยู่เป็นประมาณนี้แหละ ระหว่างที่แบบเรารอของใหม่ก็จะมีพวกดราก้อนอาร์มเนี่ยที่พอแบบเปลี่ยนไปมาได้ครับ อย่างเช่นตัว Triple Buster เนี่ยเอาร่างที่เป็น Chaos มาใส่ก็ดีกว่านะ แต่แค่ผมยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้แก้ขัดไปก่อน ต่อไปเป็น Transportal ครับ ก็เอาไว้ช่วยเก็บพวก soul นาได้ ถ้าเกิดเขาไม่มีตัวห้ามถอด soul นะ ต่อไปเป็น Debris Rapper นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปิด drop ครับ กันพวกไม่ยอมตายทั้งหลายแหละ <laughs> ต่อไปเป็น g a e l Ankle ครับ ตัดเวทคู่บุญของเหล่านีโอดากอนนะครับ ครั้งนี้ไม่พลาดผมใส่มา 2 ใบเลย แล้วก็ Dragon Arm Mayday ครับ ครั้งนี้เนี่ยผมขอลดลงเหลือแค่2แล้วกัน เนื่องจากที่มันไม่พอ <laughs> ย้ำว่าจำเป็นนะครับใบนี้เพราะว่ามันจะช่วยในการ call แจ็คมาทั้งในช่วงโจมตีแล้วก็ในช่วงป้องกันเลย ใบต่อไปครับไกอาแฟงของใหม่ที่มาพร้อมกับแจ็คฟูวิงที่จะเพิ่มพลัง 2,000 เนี่ยตามจำนวนการ์ดใน soul บนสนามนะ แล้วก็แต่ที่ผมคิดว่ามันดีกว่านั้นนะก็คือความสามารถที่2ครับกับการที่มีไกอาแฟงอยู่ใน soul เนี่ยจะไม่ถูกยกเลิกความสามารถนะครับ ต่อไปก็คือตัว Avalanche Dragon Arm สารพัดประโยชน์อีกหนึ่งใบนะที่ลงมาจะจั่วก็ได้จะ charge gauge ก็ดีนะครับ แถมถ้าเกิดเอาเข้า soul เนี่ยก็บวกพลังอีกคุ้มมากๆนะ ต่อไปตัว Penatius ครับ คือการ์ดป้องกันใบใหม่ชั้นเยี่ยมของแจ็คไนท์เลยแหละ คือตัวนี้ครับพอเอาออกจาก soul ใช่ไหมเราจะ rest การ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งได้ครับ และที่สำคัญเนี่ย กับ Dragon Arm สุดท้ายใน deck นะครับ J Holder ที่พูดไปก่อนหน้านี้นั่นเอง จริงๆ Dragon Arm ก็ประมาณนี้แหละครับ ปรับได้ตามสไตล์ตัวเองเลยนะ ต่อไปเรามาถึงไอเทมกันบ้าง แน่นอนครับ ผมกลับมาใส่ Dragon Force อีกครั้งหลังจากที่เราไม่ได้เอาใส่เลย แต่ก็คงต้องอัปเกรดซะหน่อยนะ เป็น Dragon Force ร่างแห่งอนาคตครับ ที่จะมาช่วยเราเนี่ยในการหา Dragon Arm มาให้แจ็คไนท์เรา Cross Knight แบบง่ายดายนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยใส่แค่ 2 ใบก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีการช่วยหาแบบง่ายๆอยู่แล้ว ส่วนอีก 2 ใบที่เหลือครับ ก็จะเป็นโกลิเตอร์ที่ไม่ได้กะนะว่าจะเอามาใช้ตี แต่ว่าจะใช้เป็นใบหาแจ็คไนฟ์ขึ้นมือ เพราะ deck นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีแจ็คไนฟ์ขึ้นมือนะครับ มันก็เล่นลำบากพอสมควรเลยนั่นเอง ก็เลยใส่ไว้นะครับ เพื่อให้ความอุ่นใจของเราเนาะ ในส่วนของ monster นะครับที่จะมา support ในส่วนของแจ็คเราเนี่ยก็จะเป็นแกที่จะช่วยในการเรื่องหา Dragon Arm ให้กับ แจ็คไนท์หรือว่าจะเป็น Dimension E ที่ช่วยลดปัญหาในการจ่าย gauge ในการ call แจ็คไนท์ของเราให้ลดน้อยลงนั่นเองนะครับ ถัดมาครับจะเป็นเวทมนต์ในนี้กันบ้างเนาะซึ่งใน deck นี้เนี่ยผมเริ่มต้นด้วยเวทมนต์อย่าง Star Believer เจ้าประจำของเรานะครับ การที่ช่วยจั่วชั้นเยี่ยมรอบนี้ใส่มาแค่ 2 ใบก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ และก็ถัดมาจะเป็น Star Bright Soul ที่ใส่มา 3 ใบ เหตุผลหลักๆเลยก็คือ เอามาหา Dragon Force แหละ แล้วก็ที่เหลือนะครับถือว่าเป็นกำไรแล้วกัน และใบถัดไปครับ Star Revival การ์ดกันตายของแจ็คโดยเฉพาะที่ไม่ว่าเราจะโดนอีกฝ่ายเล่นมันหนักหน่วงแค่ไหน ก็พอต่อชีวิตให้เราสวนกลับได้ครับ ใส่มา 2 ใบนะครับ หรือว่าใครอยากจะใส่แค่ 1 ก็ได้นะอ๋อแล้วใบสุดท้ายครับ กับการตื่นขึ้นของผู้สวรรค์ ผมเลือกใส่มาแค่ 1 ใบพอนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกม แล้วก็จริงๆ คือ ที่ใส่มาแค่1เนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เนาะว่าถ้าเกิดมันขึ้นเราก็ใช้ถ้าเกิดไม่ขึ้นก็ไม่ใช้นะครับ สำหรับ deck แจ็คของผมนะครับก็คือประมาณนี้แหละสุดท้ายครับก็คือฝากไว้เหมือนเดิมก็คือการจัด deck ของเรานะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขอให้จัดแบบที่ถูกต้องตามกติกาแล้วก็เล่นได้สนุกในแบบของเราก็พอนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน